สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ หรือว่าหวยรายวันนะคะนะจะเข้า จะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงนะคะนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เราจะมาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเลขมงคลประจำวันที่ สิบสอง กันยายนนี้นะคะ เป็นเลขอะไรขอซับไพ่ก่อนนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมาสลับหน้าสลับหลังนะคะ มาดูนะคะ เลขมงคลประจำวันที่ สิบสอง กันยายนนะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ โอเคนะคะ ได้มาแล้ว ศูนย์ สาม ศูนย์สามศูนย์นะคะทุกคน ศูนย์สามศูนย์นะคะ ศูนย์สามศูนย์นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ